ถนนที่ลื่นตรงบริเวณแยกสตาร์ไลท์เนี่ยอันนี้มันมีสาเหตุจากอะไรครับ
ครับผมครับ สวัสดีครับผมนายทศพรพยุนวงศ์นะฮะรองผู้อำนวยการแขวงทางหลวงฉะเชิงเทราฝ่ายวิศวกรรมนะครับ บริเวณแยกสตาร์ไลท์หรือทางหลวงหมายเลข304ของเราเนี่ย เหตุเกิดเมื่อวานนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดตามสื่อต่างๆแล้วเนี่ยรถได้ลื่นไถลตกลงข้างทางจำนวน9คันนะครับเนื่องจากฝนตกลงมามากนะฮะแต่เป็นที่น่าสังเกตว่าก่อนหน้านี้ฝนตกมาเป็นสักสัปดาห์หนึ่งแล้วจุดนี้ก็ไม่เกิดนะไม่เกิดเหตุ แล้วเมื่อวานเรายังหาสาเหตุไม่เจอเนื่องจากว่าฝนตกทั้งวันตกปล่อยๆทั้งวันจนวันนี้เช้าวันนี้ผมไม่ได้นิ่งนอนใจเลยแล้วก็ รู้สึกว่าเป็นตาบาปว่าทำให้รถเขาตกก็เลยรีบไปดูนะฮะเอาทีมงานออกไปดูปรากฏว่าเราไปเจอสารเคมีซึ่งผมไม่ทราบชนิดว่าเป็นสารเคมีอะไร หล่นลงมาบนพื้นทางเรานะฮะเป็นบริเวณวงกว้างนะแล้วก็ผสมกับน้ำฝนที่มันตกลินมาเนี่ย ผสมกับสารเคมีแล้วมันก็เกิดเป็นฟิล์มบางๆเนี่ยเคลือบจราจรของเราไว้ ไอ้ฟิล์มตัวนี้มันก็เลยเป็นตัวกั้นระหว่างยางหรือดอกยางผิวจราจรซึ่งเป็นคอนกรีตทำให้เกิดความลื่นพอเบรกหรือว่ารถวิ่งไปด้วยความเร็วก็จะลื่นไถลออกไป แต่เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่ารถที่ตกลงไปเนี่ย ส่วนมากแล้วจะเป็นรถปิกอัพหรือว่ารถที่บรรทุกมาแล้วเราไม่ทราบว่าลมยางเขาเป็นอย่างไร ทั้งนี้ทั้งนั้นทางแขวงเราไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะเราเอาทีมงานของเราไปเนี่ยเอาน้ำไปล้างเอาน้ำยาทำความสะอาดผิวไปขัดตั้งแต่เช้าก็ปรากฏว่า แล้วก็เปิดไฟว่าใส่กลวยเพื่อให้ประชาชนเบาลง ร่วมกับท้องที่ร่วมกับสสในจังหวัดแล้วร่วมกับผู้กำกับ ที่นี่นะครับไปทำดูแล้วปรากฏว่ามันเบาลงแล้วอุบัติเหตุก็ยังไม่เกิด ก่อนหน้านี้นะครับขาเข้าฉะเชิงเทราก็เป็นเหมือนกัน วิธีการแก้ไขในระยะยาวของเราคือ เราก็ใช้รถชนิดหนึ่งใช้อุปกรณ์เนี่ยมาขัดผิวเพื่อให้เกิดความฝืดมากขึ้น ขาเข้าที่เราแก้ไปแล้วก็เกิดการได้ผลแต่ขาออกก่อนหน้านี้ถ้าพี่ๆน้องๆยังจำกันได้นะประมาณ2เดือนที่แล้วเนี่ย ก่อนถึงแยกสตาร์ไลท์ก็จะมีเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นนั่นคือรถตกไป7คันแล้วรอบนั้นจะเป็นรถเก๋งด้วย ซึ่งเราก็เจอ จำเลยนั่นคือเป็น ถังน้ำมันเครื่องใช้แล้วชนิดแกลลอนนะ ตกลงบนพื้นทางเราแล้วกระจายออกแล้วประกอบกับฝนตกด้วย ทำให้น้ำฝนกับน้ำมันเครื่องเนี่ยกระจายออกเป็นบริเวณวงกว้าง กว่าทางเราจะรับทราบเนื่องจากฝนตกตลอดเนี่ยมันก็กระจายไปแล้วพี่น้องก็เลยเกิดอุบัติเหตุตรงนี้ก็เลยอยากฝากผู้ใช้ทางผู้ใช้รถใช้ถนนนะเราไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบทันทีที่เกิดขึ้นเราจะรีบแก้ไขนะครับแก้ไขให้เร็วที่สุดแต่ฝากผู้ใช้ทางด้วยว่าไอ้พวกน้ำมันเครื่องหรือว่าสารเคมีต่างๆที่ท่านบรรทุกเนี่ยท่านมีสิทธิ์ที่จะบรรทุกไปแต่อยากให้ รัดกุมนะฮะปิดปกปิดให้ดีอย่าให้ตกบนผิวทางของเราแล้วก็ฝากไปถึงเรื่องความเร็วนะฮะถ้าฝนตกเนี่ยพยายามอย่าขับรถเกิน60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในช่วงนั้นๆด้วยความเป็นห่วงนะครับกรณีที่เราเจอน้ำมันที่มัน ประสบเหตุข้างหน้าว่ามันเพิ่งหล่นหรือว่าเพิ่งร่วงเนี่ย มันจะเอารถไม่อยู่นะฮะอันนี้ผมปรารถนาดีอย่างมากอีกเรื่องนึงอยากจะฝากไปถึงเรื่องอุปกรณ์ภายในรถไม่ว่าจะเป็นที่ปัดน้ำฝนช่วงนี้พายุเข้านะฮะแล้วก็เป็นหน้าฝนฝนตกชุกมาก หรือเป็นยางรถยนต์หรือแม้กระทั่งลมยางที่ท่านได้เติมไว้ท่านต้อง พยายามหมั่นตรวจสอบนะครับอย่าประมาทกับการใช้รถใช้ถนนถ้ามันเกิดเหตุฉุกเฉินแล้วมันจะเอารถไม่อยู่นะครับ โดยทางเราในวันนี้เช้าเนี่ยเราก็ทำการล้างผิวในตัวที่สารเคมีร่วงไหลมันแต่สารเคมีชนิดนี้เราไม่สามารถจะตอบได้ว่าเป็นอะไรแต่ เขาสามารถกัดสีของช่องแบ่งเส้นจราจรให้หลุดยุ่ยๆเป็นผงได้ไม่ว่าจะผ่านสีเหลืองก็หลุดผ่านสีขาวก็หลุดแล้วเป็นวงกว้างนะครับอันนี้เราคาดเดามาว่าน่าจะผสมกับน้ำฝนแล้วทำให้เกิดการลื่นแต่ณปัจจุบันผู้ใช้ทางจุดดังกล่าวนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ ทางเราได้ทำการเอาทีมงานลงไปล้างด้วยน้ำยายาวตลอดแนวแล้วณปัจจุบันณเวลานี้ เราได้วางกลวยยางอุปกรณ์ป้ายหรือไฟกระพริบเตือน เราจะวางไว้ยิงอีกประมาณ3วันทำการเพื่อให้รถชะลอความเร็วลงและให้ผู้ใช้ทางที่ผ่านไปผ่านมา เกิดความปลอดภัยสูงสุดครับ ด้วยความเป็นห่วงจากกรมทางหลวงครับครับผิวหน้าของคอนกรีตเราเนี่ยที่การก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่เข้ามาเนี่ย การตรวจรับงานหรืออะไรทางวิศวกรควบคุมงานหรือทางผู้รับจ้างเนี่ยเขาก็จะมีมาตรฐานในการตรวจรับงานอยู่แล้ว ไอ้ความฝืดหรือความลื่นเนี่ยมันมีการวัดอยู่แล้ววัดปุ๊บเราก็ผ่านไปแล้วแต่พอในกรณีที่เป็นแบบนี้เราไม่นิ่งนอนใจทั้งที่มันผ่านมาตรฐานไปแล้วล่ะ ทางแขวงเราในเจ้าของพื้นที่เนี่ยเราก็ปฏิเสธไม่ได้ด้วยการใช้รถใช้อุปกรณ์เข้ามากัดผิวเพิ่มความฝืดให้มันอีกจะเห็นได้จากวัดสมานช่วง เมื่อ2 ปีที่แล้วที่รถตกบ่อยๆโครงการเสร็จใหม่ๆนะฮะ เราพยายามทำแล้วก็โรยอุปกรณ์ปุ่มเป้าป้ายลงไปโรยสีชะลอความเร็วลงไปณปัจจุบันนี้ก็ต้องใช้คำว่าได้ผลเป็นที่น่าพอใจถึงแม้จะมีหลุดไปบ้างบางคันแต่ก็ วิงวอนผู้ใช้ทางนะฮะยังไงเบารถนิดนึงหลังจากฝนตกขนาดตกใหม่ๆเนี่ยอันตรายนะครับแล้วก็ตรวจเช็คลมยางอุปกรณ์ของท่านให้พร้อมใช้งานนะครับอันนี้ขอฝากไว้นะครับ
สาเหตุของที่วัดเส้นทางหน้าวัดสมานกับ สาเหตุกับที่นี่เนี่ยมันเป็นกรณีเดียวกันไหมครับ
ถ้าถามถึงผิวลื่นผิวจราจรลื่นจากลักษณะคล้ายๆกันแต่ทาง Starlight เนี่ยที่เราเจอที่ผมได้กล่าวเบื้องต้นไปแล้วนั่นคือ น้ำมันเครื่องหล่นกับสารเคมีหล่นอันนี้ผมขอแยกกรณีนะฮะอาจจะมาจาก จากประชาชนผู้ใช้ทางที่บรรทุกมาแล้วหล่นแต่ถามว่าผิวเนี่ยลื่นคล้ายๆกันไหมถ้าฝนตกผมว่ามีความคล้ายกันแต่ทางยังไงเลยเราก็ไม่ได้ต่ำกว่ามาตรฐานที่กรมทางหลวงกำหนดไว้นะฮะ โดยณปัจจุบันนี้เราไม่นิ่งนอนใจเราก็จะขัดต่อไปอีกเพื่อให้มันเกิดความฝืดให้มากที่สุดนะครับ
อันนี้วิธีแก้ที่วัดสมานหน้าวัดสมานเนี่ยเราแก้ยังไงถึงสถิติการเกิดอุบัติเหตุถึงลดลงจากเมื่อช่วง2 ปีก่อนที่ผ่านมา
ครับก็เช่นเดียวกันครับก็คือใช้เครื่องกัด คอนกรีตผิวหน้าจราจรให้เกิดความฝืดมากขึ้น แล้วก็ใส่ป้ายเตือนไม่ให้ขับรถเร็วฝนตกถนนลื่นป้ายเฝ้าระวัง แล้วก็เครื่องหมายพื้นทางเป็น rumble strip เพื่อให้รถชะลอความเร็วนะครับในวัดสมานจะเห็นได้ทั้งสองฝั่งว่าเราใส่เพิ่มเติมเข้าไปเยอะมาก ผลของ อุบัติเหตุก็ลดลงตามลำดับนะครับณปัจจุบันนี้มันเกิดที่ Starlight แต่ผมมั่นใจว่า Starlight เนี่ยมันเป็นระยะทางที่ไม่ยาวมากอย่างไรเสียเราจะแก้ไขปัญหานี้ให้เด็ดขาดให้ได้นะครับแล้วก็วิงวอนนะฮะเรื่องการบรรทุก ของเหลวของลื่นนะฮะยังไงปกปิดให้ดีนิดนึงนะครับไม่งั้นตกมาแล้ว ผู้เดือดร้อนเป็นวงกว้างครับคือสารเคมีเมื่อวานนี้เขาตกมา ค่อนข้างจำนวนมากเมื่อเช้าไปดูผมมีรูปนะฮะให้รูปให้ดูเยอะค่อนข้างเยอะมาก แล้วเขาผสมกับน้ำฝนมันก็เลยกินบริเวณไปกว้างเนื่องจากฝนมันตกทั้งวันเลยเมื่อวานแล้วก็ถนนเราเนี่ยมันเป็น ground slope ข้างหนึ่งจะต่ำเพื่อให้น้ำไหลลงข้างทางเพื่อสู่ลำรางสาธารณะต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยสารเคมีที่ผสมกับน้ำฝนมันก็เลยไหลเป็นวงกว้าง แล้วระยะที่จุดที่เกิดเหตุเนี่ยประมาณ100 เมตร และจุดที่ลดลงมันก็เลยไปอีกประมาณ200 เมตรซึ่ง ผมมองว่าไอ้สิ่งที่ทำให้ลดลงก็คือจุดนี้แหละฮะมันล้อมันรับไปแล้วดอกยางมันรับความลื่นไปแล้วมันก็เลยไปลงในช่วงนั้นนะครับ
เส้นทางหน้าวัดสมานกับจุดนี้อันนี้เป็นผู้รับเหมาเดียวกันไหมฮะ
คนละเจ้าครับคนละเจ้าเป็นผู้รับเหมา งานทางของเราคนละเจ้าแต่มาตรฐานเดียวกันภายใต้การจดทะเบียน ให้เข้ามาทำได้กับกรมทางหลวงเรานะครับคนละเจ้า รูปที่สารเคมีเขาล่วงไหลลงพื้นทางที่จุดที่เกิดเหตุที่รถตกเมื่อวาน9คันนะครับปรากฏว่าไปดูแล้วเนี่ยมันชะรวมกับน้ำฝนลงไปเนี่ยมันเป็นทางยาวมากเลย มันก็เลยทำให้รถที่ดอกยางเขาไม่นั่นจริงๆร่วงเลยนะฮะเนี่ยท่านสส พรรคภูมิใจไทยนะฮะ ท่านกิติไทยก็ไปร่วมตรวจสอบด้วยปรากฏว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยสีเหลืองผ่านสีเหลืองกัดสีเหลืองผ่านสีขาวกัดสีขาวแล้วมันไหลลง เนื่องจากว่าถนนเรายก ground slope ไว้เพื่อให้น้ำไหลผ่านไม่ให้น้ำขังถนนนะครับมันก็ไปตามนั้น
อันนี้จุดที่พบสารเคมีตกเนี่ยมันอยู่ตรง
จุดเกิดเหตุเลยฮะ
สามแยกหรือว่าก่อนถึงที่ลดลง
เลยสามแยกไปจุดที่มันเกิดเหตุเลยครับเนี่ย จุดที่เกิดเหตุเลยสามแยกไปนิดนึงฮะเลยสามแยกไปประมาณ100 เมตร นะครับ ภาพกว้างก็จะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราได้เตรียมทีมงานเข้าระดมล้างทั้งแนวเลยนะฮะล้างด้วยน้ำยาล้างห้องน้ำแล้วก็ผสมกับ น้ำยาขัดพื้นนะครับเพื่อเอาคราบพวกนี้ออกนะฮะคราบนี้ออก
อันนี้เราไปพบสารเคมีเมื่อไหร่ฮะ
นะครับ เช้าครับประมาณ 8 โมงกว่านะครับเนี่ยมันยังทิ้งไว้แล้วมันยังทำปฏิกิริยาอยู่เลยเนี่ยน่ากลัวครับ หลังจากล้างแล้วเนี่ยภาพที่เราได้ก็คือถนนเรากลับมาสู่ในสภาพที่ดูแล้วมันน่าจะมีความปลอดภัยสูงขึ้นเนื่องจากว่า คราบฟิล์มหรือคราบความมันมันหายไปแล้วนะฮะ เห็นได้จากรูปนี้ฮะ ก่อนหน้านี้แขวงได้ทำการขูดเปิดหน้าผิวคอนกรีตนะฮะให้มันฝืดขึ้นแต่ก่อนหน้าที่จะขูดเปิดเนี่ย มาตรฐานของผิวเราก็ผ่าน มาตรฐานของกรมทางหลวงเราอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าเราเปิดเพิ่มมากขึ้น นะครับอันนี้เห็นชัดเลยนะเนี่ยเราขัดเราขูดออกไปหมดแล้วเราล้างปุ๊บมันจะสะอาดเกิดขึ้นแล้วก็
อันนี้เพิ่งขูดไปเช้าเลยใช่ไหม
เพิ่งล้างเมื่อเช้าแต่มันขูดมาแล้วเป็นเดือนแล้วฮะเราป้องกันไม่ให้มันเกิดนะฮะฝนตกก่อนหน้านี้อาทิตย์หนึ่งก็ไม่เป็นไรแต่เมื่อวานที่เป็น9คันเพราะว่าผมมั่นใจว่าเป็นสารเคมีตัวนี้ล่วงเข้ามาผสมกับน้ำฝนนะครับอันนี้หลังจากล้างแล้วก็เป็นแบบนี้ครับขอบคุณ
คือมันลื่นหรือมันยังไงมันมันหรือมันยังไงตัว
มันลื่นฮะจับไม่อยู่เลยครับดอกยางเพิ่งทำด้วยยางเนี่ยกับผิวจราจรเนี่ยมันไม่ได้จับกันมันโดนฟิล์มตัวนี้เคลือบไว้กั้นกลางอะครับ มันเลยถลาย
แต่เราจะไม่สามารถพิสูจน์ได้ใช่ไหมมันคืออะไร
ไม่สามารถพิสูจน์ได้มันไปกับน้ำครับแต่มันทิ้งร่องรอยความเสียหายไว้ให้เรา ครับผม